สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดจะพามาเที่ยวอ่าวทุ่งซางมาฟังเสียงน้ำทะเลที่อ่าวทุ่งซาง วันนี้ฟังเสียงน้ำทะเลอย่างเดียวครับทุกคน มาเที่ยวแล้วรู้สึกสัมผัสได้ถึงความเป็นหาดส่วนตัวอ่าวส่วนตัวไม่มีใครเลย จะมีก็แค่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่แอดพามานี่แหละครับผมสองสามคน ส่วนตัวมากเลยครับผมหาดส่วนตัวเหมือนหาดส่วนตัวแล้วพอมาตอนเช้าก่อนเที่ยงคนไม่มีเลยถ้าจะมีน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆ ซึ่งก็จุดนี้ก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้น คนก็เลยน้อยแต่ว่าด้วยความคนน้อยคนไม่เยอะมันก็ดูเหมือนมีเสน่ห์เราก็มาสัมผัสถึงความเป็นเอ่อท่องเที่ยวส่วนตัวหาดส่วนตัว มีแบบนี้ด้วยในเมืองไทย อ่า วันนี้เน้นเสียงน้ำทะเลนะครับทุกคน ป้าพี่น้อง ดู อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร อ่าวทุ่งซาง